เอาที่ปัดผม เอาอ๋อเอานี่มาให้หน่อย
สวัสดีครับผู้กอง สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มาเลือกเอาพี่ ข้างนอกข้างนอกนี่
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ปลาอยู่บ่ปลา
ยังไม่มาเหรอ เพื่อนจับนิดหนึ่งเพื่อน จับให้ตานิดหนึ่ง
มาเยี่ยมปลาจะซื้อมาต้องได้หรอก
โอ้ยกาไม่เยี่ยมกับขี้ทอดเนาะ
ไม่ได้นะครับ มาตรงนี้มาตรงนี้เจอแน่นอนครับ ถ่ายแน่นอนครับ
นึกว่ามาอย่าง
เออ
มาแบบ
ก็
มาเยี่ยมเยือนป่าฟื้น
ก็ด้วยความดีใจนะด้วยความดีใจที่มาเยี่ยมนะครับ
กินข้าวหรือยังคะ
แม้จะกินแม้จะอะไรก็ตามนะครับ ก็ดีใจนะครับ
ยังครับ
ที่สพ
กิน
เอ้า
กินแต่กาแฟตอน
สพกกตูมเราหรืออะไรเนี่ย
ปนปลาทู
เออสพกกตูมเมื่อวานก็มานะครับ
มี
บ่
เออ
กินบ่
เออบ่กินละ
เฮ้ยโอ้ยอิ่มมาแล้วเพิ่นอิ่มมาแล้วนะครับ เพิ่นอิ่มมาแล้ว
ก็กินได้นะคะ
ครับ
ของผู้ใดล่ะ
ของป้าคำสายนิลา
เออ
เออพอดีมาแล้วก็แนะนำหน่อยเนาะ
ใช่ครับได้เลยครับ
อันน่ะ
อันใด
บ้านเรามันมีเลือกตั้งเนาะ
จ้า
ใช่
ก็ขอความร่วมมือว่า ตอนเขานับคะแนนเนี่ยคือไม่อยากให้เราไปถ่ายภาพ
โอ้ไม่ถ่ายอยู่แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้วครับ
รู้แล้วเนาะ
รู้แล้วครับท่านตำรวจครับรู้แล้วครับ
ความร่วมมือ
เออใช่
ว่าการเลือกตั้ง
ใช่
การให้มี
ใช่
บริสุทธิ์ยุติธรรม
ตำรวจมากค่ะ
เออครับเนาะ
ไม่ได้ครับ
เออ
ก็ตา
ถ้ามีอะไรก็ ประสานป่าฟื้นเด้อ
ตาก็เพิ่งขึ้นมาจาก สายสิทธิ์เมื่อกี้ครับ
โอ้เออเออเออดีครับดี
อืมอืม
มีสิทธิ์จะคน
ของเรามีบ่มี
200ครับ
นี่มี
ไม่มีไม่มีมีตาคนเดียวครับ มีตาคนเดียวครับ
มี
ครับยายจำลองครับยายจำลอง
ได้อยู่จะได้
ยายจำลองเนาะ
เอามาคนทีเบอร์โทรให้ถ้ามีอะไรก็ติดต่อกันได้นะจะได้ติดต่อกัน
โอ้ จ้าจ้าจ้านะคะ
อืม
ครั้งก่อนก็มาอยู่เนี่ยมาแข่งจักรยานนะ
อ๋อใช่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 นำหน้านำหน้านำหน้านะครับนำหน้านะครับ
นี่ค่ะเงินไว้เลยค่ะ
อืม
ไม่เอา
เอาปากกาเลยค่ะ เดี๋ยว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 
มีอะไรก็ได้ติดต่อกันเนาะ
ได้ครับ อืม โอ้โห ถ้าหากลุงพันธุ์เป็นตำรวจนะโก้จังเลยนะ
ก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วเนาะ
อืมอะไรครับ
ก็ไม่ได้เข้าไปอยู่แล้ว
โอ้ไม่ได้ไป เพราะมีตำรวจคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ
ครับเขามาประจำหน่วยเลือกตั้ง
ประจำหน่วยเลือกตั้งก็มีกำนันมีปลัด มีเทศบาล เจ้าที่เทศบาล แล้วก็ท่านตำรวจแล้วก็ปลัดอำเภอ
จะประสานนะคะ
นะครับ
เบอร์คุณแม่ผมเลย
อืม
แต่อยู่นำผมเนาะ
เออเห็นไล่คนอยู่
เห็นน่ะเนาะอยู่นำเดียว
นี่ได้เออก็อยู่น้ำกันนั่นแหละ
อื ม
อยู่
ค่ะ
โอ
นำกัน
อยู่น้ำกันมาจักปีแล้ว
้ เหรอ
15 ปีเนาะ
จนเราเกษียณหมดแล้วอยู่นำกัน
โอ้ถือว่าป้าใสโชคดีนะ ป้าใสโชคดีเพราะอะไรเพราะท่านตำรวจเขาขอไลน์ป้าใส โอ้ปกติแล้วเขาจะไม่ขอนะเขาจะขอแต่หนุ่ม
เคยอยู่ด้วยกันค่ะอยู่ตั้ง
ๆเหรอ
อยู่ด้วยกัน
อืมโอ
15 ป
ก็อยู่โรงพักเดียวีกัน
้
จนปลดเกษียณแต่บางคนก็บอกว่าไล่ออกไม่ใช่ไล่ออกนะคะปลดเกษียณนะคะ
เออ เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเนาะเพื่อนเก่าเนาะ
เกษียณเองนะคะ
เพื่อนเก่าเนาะ
096503634 1นั่นแหละไอดีไลน์แล้วก็
เพื่อนเก่านะครับ
ได้
ไม่เกี่ยวกับเลือกตั้งนะครับที่ท่านมาไม่เกี่ยวกับเลือกตั้งเลือกตั้งเขามีมาแล้วครับ ก็มีเจ้าที่มาอยู่ในหน่วยเลือกตั้ง คนละส่วนครับที่มานี้คนละส่วนนะครับ
ผมหายไป
ไปมาแล้วไปเลือกไปสายสิญจน์มาแล้วตาไปเลือกสายสิญจน์มาแล้วนะครับ ไปมาแล้วนะครับ ที่ท่านมาเนี่ยท่านมาเยี่ยมเยียนเฉยๆท่านไม่มีอะไรดอก ท่านมาดูแล
ผมตาชานพอไปตัดแล้ว
เหรอ ไม่ถ้าตัดกลัวไม่หล่อ ไม่ต้องตัดมันหรอก
คุณอะไรเขาก็ถ่ายภาพหน่อยว่าได้มาแนะนำกับ ชาวบ้านเราว่าให้เราแนะนำแล้วถ่ายภาพเลยเนาะ
ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์แล้ว ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ค่ะ จ้า
ครับผม
เออ
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
มาดีเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
ดีตลอด
เป็นพี่น้องกันนี่แหล้วเฮาเนาะครับ
จ้า
อืม
ผม
ควาย
ติดไหมล่ะ
ติดค่ะ
ติดเนาะติดแล้วเนาะ
อ่ะ ขอลายกัน
เอ้า 06096
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เออติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วค่ะ
เออที่บอกสารวัตรแตนก็ได้
สารวัตรแตน
เอา
ไลน์
สวัสดีครับผู้กองครับสวัสดีครับผู้กองครับ โอ้โหนึกว่าผู้กองไม่มาด้วย เนาะผู้กองคนหล่อ ผู้กองคนหล่อตำบลเรานะครับสภ.กกตูมนะครับ
ร้านป้าคำใสค่ะ
ไปเลือกตั้งหรือยัง
ไปมาแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวจะลงไป
ไปมาแล้วครับ โอ้
อยู่ไหน
อยู่สารวัตรครับอยู่ที่วัด
มีเวลาไปอยู่
อยู่ที่วัดครับ
เอาฟื้นคืออาบน้ำโดนเลยว่าฟื้นน่ะ
โอ้เพิ่นอาบน้ำค่ะไปมาแต่ว่างเยี่ยม
เดี๋ยวต้องขออนุญาตถ่ายคนหล่อเลยนะครับ ถ่ายผู้กองหล่อนะครับ
ผู้กองก็ใจดีนะคะ
โอ้โห
ก็ใจดีสารวัตรก็
แน่นอน
หลง
ใจดี
เหรอ
หลงหมดเลย
เหรอ
นึกว่าใคร
เหรอ โอ้ตาเพิ่งอายุ80 ปีเอง
ยังไม่ได้ เอาที่ว่า15 ค่ำนั่นแล้ว
โอ้ มาและบ่มาและบ่
เขาไปกรุงเทพฮะ
15 ค่ำมื้อใด
ไอ้อีหยังอันโอ้อัน
คุณแม่ถ้ามีอะไรก็ประสานผมได้ประสานผู้กองได้ประสานได้กันหมดเนาะประสานได้มีอะไรก็ประสานกันได้
ยัน
แล้วหลวงพี่ท่านให้ตาไปถางทางท่านจะมาจำพรรษาที่ถ้ำวัดถ้ำพระเอก หลวงพี่ที่เคยรู้จัก หลวงพี่เจมส์นะหลวงพ่อเจมส์นะ
โอ้
เข้าใจไหม
กินได้นะคะ
เขาโทรมาหาตา
ไข่ในต้มมาให้
หลวงตาเจน
หลวงตาเจมส์หลวงตาเจมส์
หลวงตาเจนนั่น
เคยอยู่น้ำเดียวตั้งแต่ข้าสมัยเป็นพลตำรวจ
โอ้ เราอยู่ร้อยเอ็ดตอนนี้
แม้นรับเป็นพระอะไรแต่นี้นะ
ว่าสินิมนต์มาทำผาแอกเฮาอยู่
มันเมียเล่าเพื่อคอยนี่ไปกับอันนานา
ผมสวปสพกกตูมครับ ไม่ได้ยังครับยัง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับผู้
ในอนาคต
อนาคตต่อไปนะครับ ผู้กำกับนะครับ อนาคตต่อไปนะครับ ท่านผู้กองนี่คือผู้กำกับนะครับ อนาคตต่อไปนะครับ
ออกทางมือนะ
เอออนาคตต่อไปนะครับผู้กำกับ
ต้องเป็นสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้าสถานีครับ ถ้าผู้กำกับต้องเป็นของหลวงพันตำรวจเอก เป็นระดับอำเภอ
เนี่ยป่าฟื้นไปอยู่อาบน้ำบ่
อาบน้ำ
นี่
เอาเนาะ
ครับ
เรียบร้อยบ่ผู้กองครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วทุกท่านเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณมากๆนะคะ
ครับ
ครับครับครับ
เบอร์โทรอยู่นี่เด้อถ้ามีอะไรก็ประสานงานกันได้
ครับ
จ้าก็ไม่ได้
เดี๋ยวผมจดไว้อยู่นี่ละ
จดไว้บางคนอยาก
นี่
จ้า
ครับ
ชื่อเล่นก็
โอ้ สวัสดีครับเจษอ่ะอิสระครับ อิสระโอ้อิสระมา
0828ได้นี่ป้า
รู้จักคนชาญณรงค์ไหมชาญณรงค์
ชายนะลง
852 ไปโรงพักก็
ชาญณรงค์
แวะหากันแน่
สะ
ชัย
พี่น้องกันแน่อยู่น้ำกัน
ต้นเชือก
ใช่
อยู่นี่ไหมอยู่นี่ไหม
อยู่กกอกนี่แหละโน่นโน่นโน่นบ้านเขาอยู่ใกล้ร้านค้าน่ะ คนชายนรงค์ใช่ต้นเชือก
เด็กหญิงยานิสาคำใบนี่ตัวนี้บ่
ใช่ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่
ใช่ครับ
ของเฮามี
เออ
สมาชิก
เมื่อตะกี้ตาผ่านมา
สมฤทธิ์ยาดี
สมฤทธิ์
สมฤทธิ์ยาดี
เออไม่รู้จัก
บ้านเลขที่3
ผักอยู่ดีหมดเลย
ฮะ
บ้านเลขที่3หมู่2
ใครเนาะใครเนาะ ใครเนาะ
ที่ไรลักษณ์
เออพี่ไรลักษณ์ พี่ไรลักษณ์พันสอน
ชัยเทพ
เออชัยเทพอยู่ครับอยู่ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่
ไม่ใช่ตรงหน้าบ้านยายอุ่นครับ ตรง
ไอ้พระสุรัตน์เป็นอยู่วัดบ่นี่
ฮะ
พระสุรัตน์
ไม่อยู่ครับ
ขึ้นไปไหน
ยังไม่มาครับ
มันมีอำเภอ แล้วเรา
ครับ
มา ใช่บอกหัวหน้าอะไรครับได้ภาพอยู่แล้ว
เดี๋ยวผู้กองครับวันนั้นได้เข้าไปที่ไรตาหรือเปล่า เจอยายเจอ
เจอแต่นรินทร์
ลูก ยายยังไม่เจอแต่นี้ยายยังอยู่บ้านอยู่ครับ
ไม่ออกมาแล้วมันมาเจอยายอยู่นี่
โอ้ อยู่นี่เนาะ
ว่าภู
ก็คงเข้าใจกันทั้งหมดเนาะ ประมาณนี้นะครับ
นับคะแนน ไม่อนุญาตให้ไปถ่ายพวกเราก็ว่า
ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาขอความร่วมมือกับพี่น้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้น
สวัสดีค่ะ สบายดีไหม
คิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวโหลดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ